สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินรถอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินรถก็มีรถราคาเบาๆมาให้ลูกค้าได้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นแบรนด์ไหนนั้นมาดูกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Mitsubishi นะคะ Mirage นะคะ ปี 2018 ค่ะ ราคาไม่แรงนะคะคันนี้ราคาไม่แรงก็สอบถามกันได้นะคะ อยาก ทราบรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆ ราคาการผ่อนการดาวน์ตัวนี้ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถเลยก็ได้นะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรถ Mitsubishi Mirage ปี 2018 นะคะ ลูกค้าก็ มาดูกันที่ด้านหน้านะคะ เริ่มที่ไฟเนาะไฟตาคู่หน้าตัวนี้นะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ daylight ขนาดเล็กนะคะ อยู่ส่วนด้านบนตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็มีความออกแบบมา ได้สวยงามเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ แล้วก็ขยับมาด้านล่างก็จะเป็น ไฟตัดหมอกนะคะ ในส่วนนี้มีไฟตัดหมอกให้ แล้วก็ในส่วนกระจังด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมเนาะล้อมรอบ ตรงกลางนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีข้างล่างนี้ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้าเป็นตัวท็อปเลยของรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้าง นะคะ เริ่มจากล้อแม็กเนาะแม็กตัวนี้ก็จะเป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นแม็กสีดำนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของ Mitsubishi ค่ะ สวยงามค่ะ เดิมๆเลย ใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มค่ะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวตามดนะคะ ลูกค้าไฟเลี้ยวตามดตัวนี้ก็ออกแบบมาได้สวยงามค่ะ ขึ้นมาอีก นิดนึงก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ก็ คนละสีกับตัวรถด้านล่างนะคะ แต่เป็นสีเดียวกับ ด้านบนของตัวรถก็คือในส่วนของหลังคา จะเป็นสีดำนะคะคันนี้ สปอร์ตมากค่ะ สวยมาก แล้วก็ติด กันสาดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นชุดแต่งของ มิราจเลยนะคะ ในส่วนนี้ นี่ โอเคค่ะ ขยับลงมาตัวนี้ในส่วนของ ที่เปิดประตูนะคะ ที่เปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะคะ ลูกค้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม smart key ให้ตัวนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวขยับมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายสวยมากค่ะ ลูกค้าเป็นสีแดงและสังเกตจะเป็นกลมๆเล็กๆนะคะ ประมาณ6ประมาณ9หลอดนะคะ ตัวนี้กลมๆเล็กๆ สีแดงเนาะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ ในส่วนนี้เป็นสปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้สปอยเลอร์สีดำเข้ากับตัวหลังคาเลยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ให้นะคะ ในส่วนนี้ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ห้องเก็บของจะกว้างแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ ก็กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าถ้าใครเห็นแล้ว กว้างไม่สะใจสามารถพับเบาะตัวนี้เก็บลงไปได้นะคะ ก็บรรจุของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ด้านล่างก็จะมีชุดแม่แรงให้นะคะ ชุดแม่แรงกับล้ออะไหล่นะคะ ล้ออะไหล่ตัวนี้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า น่าจะยังไม่เคยแกะใช้งานเลยตัวนี้ ในส่วนของห้องเก็บของตัวนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ ลูกค้าอยู่ด้านข้างนะคะ อยู่ด้านข้างนู้นเลย หากจอดในที่มืด อย่างนี้ก็เปิดไฟเปิดท้ายขึ้นมาไฟตัวนี้ก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนเนาะไป เปิดมา ก็ด้านในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าตั้งแต่ประตูจนถึงคอนโซลด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำหมดเลย เดี๋ยวมาดูประตูด้านข้างคนขับกันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็ ในส่วนของที่พักแขนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ลูกค้าจะมีความเงาดำเงาสวยงามนะคะ แล้วก็ จะมีปุ่มปรับระดับของกระจกทั้ง4บานนะคะ ลูกค้า ปรับ ต่ำสูงได้เลยจากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ขยับขึ้นไปอีกนิดมันก็จะเป็น ในส่วนนี้นะคะ จะเป็นตัวล็อกกระจก ล็อกกระจกและล็อกประตูนะคะ ค่ะ ขยับเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่านี่ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ลูกค้าคือลูกเล่นครบนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันคันนี้ เริ่มตั้งแต่พวงมาลัยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าก็มีปุ่ม เพิ่มระดับของเครื่องเล่นปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้ในส่วนนี้เลย แล้วก็สามารถรับสายโทรศัพท์จาก พวงมาลัยได้เลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปกดที่หน้าจอโทรศัพท์นะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ออกแบบมาได้สวยงามค่ะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะก็จะเป็นอย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวท็อปตัวนี้ ระบบสตาร์ทไม่ใช่แบบกุญแจเสียบนะคะ เป็นแบบ push start นะคะ นี่ เพียงแค่เอากุญแจเข้าไปในรถก็สามารถกดจากปุ่มนี้สามารถสตาร์ทรถได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนี้นะคะเห็น ปุ่มเล็กๆตัวนี้เป็นตัวปรับระดับของกระจกมองข้างนะคะทั้งซ้ายและขวานะคะสามารถปรับ ขึ้นลงซ้ายขวาได้จากตรงนี้เลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าปัดตัวนี้ก็เรามาดูในส่วนของหน้าจอแสดงผล ของตัวรถคันนี้นะคะก็จะออกแบบมา เป็นแบบวงกลมนะคะ3วงซ้อนกันเนาะ วงกลมแรกนะคะซ้ายมือวงกลมแรกซ้ายมือตัวนี้เป็นตัววัดรอบนะคะ เป็นตัววัดรอบแล้วก็วงกลมตัวใหญ่ๆตรงกลางเนาะตัวนี้ก็ เป็นตัววัดความเร็วนะคะลูกค้าแล้วก็มีในส่วนของ แจ้งเตือนว่าเราวิ่งใช้งานไปแล้วกี่กิโลนะคะแล้วก็มี ตัวบ่งบอกน้ำมันให้ด้วยแล้วก็สถานะเกียร์นะคะอยู่ตรงนี้เลยก็คือตัวนี้เราใส่ เกียร์ P อยู่ก็คือเกียร์ว่างเนาะก็มันก็จะขึ้นสถานะเป็น P นะคะ โอเคแล้วก็วงกลมถัดไปตรงนี้ก็จะบ่งบอกสถานะของเครื่องยนต์ของรถหรือ ไฟนะคะเปิดอยู่หรือปิดอยู่ก็ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนได้เลยนะคะในส่วนของประตูเปิดอยู่ก็จะมีสัญลักษณ์ของประตูเปิดอยู่นะคะ โอเคค่ะก็ขยับมาตรงกลาง ในส่วนของ ตรงกลางนะคะตัวนี้ก็จะมีช่องแอร์คู่นะคะ จะเป็นแอร์คู่ซ้ายขวานะคะเป็นออกแบบมาสี่เหลี่ยมออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วย สีโครเมียมเนาะตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินนะคะสามารถกดแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค ขยับลงมาตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลโหมดการเล่นเครื่องเล่นต่างๆนะคะตัวนี้ก็ มันจะมีโหมดให้กดเนาะนี่ เราก็สามารถเลือกได้เลยจะเล่นจะรับฟังวิทยุหรือจะต่อ USB Bluetooth ตัวนี้เราก็มีให้นะคะแล้วก็ มีแผ่น มีที่ใส่แผ่น CD ให้ด้วยเล่น CD ก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่เสียบ AUX ให้นะคะก็คือตรงนี้ ตรงนี้เสียบ AUX ตัวนี้เสียบ USB ตัวนี้ โอเคค่ะตัวนี้ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ กับ ตามนี้เลยนะคะ ขยับลงมานะคะในส่วนนี้ก็จะเป็น ตัวปรับระดับแอร์นะคะตัวนี้ซ้ายสุดตัวนี้จะเพิ่มความเย็นนะคะจะเอาอุ่นหรือเย็นก็ตรงนี้ก็ปรับได้เลย แล้วก็ ความแรงของพัดลมนะคะระดับไหน1 2 3 4อยากแรงมากก็4นะคะ ตอนนี้อากาศเย็นนะคะเราเปิดที่1ก็พอ <laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปุ่มกดไล่ฝ้านะคะ ตัวนี้ปุ่มกดไล่ฝ้า ตัวนี้ก็เป็น ขวาสุดก็ปรับทิศทางของแอร์นะคะ อยากให้แอร์ลงตรงไหนเนาะ ลงหน้าลง ทั้งหน้าและเท้าก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับ ระบายอากาศ จะเอาอากาศจากด้านนอกเข้ามา หรือจะให้วนอยู่ภายในตัวรถตัวนี้ก็ปรับได้เลยนะคะ ขยับลงมาด้านล่าง ในส่วนนี้ก็จะมีช่องเก็บของให้นะคะ เล็กๆ สามารถวางโทรศัพท์หรือกระเป๋าสตางค์หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่ลูกค้ามีอยู่เนาะสามารถวางตรงนี้ได้เลย แล้วก็ ช่อง วางแก้วน้ำตัวนี้มีให้2ช่องค่ะ แล้วก็เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ4ระดับนะคะ ลูกค้าเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ มี สัญลักษณ์บ่งบอกให้นะคะ สถานะเกียร์ไหนควรใส่ตรงไหนนะคะ ลงมาที่ ตัวนี้เบรกตัวนี้เป็นเบรกมือนะคะ ลูกค้าเป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะดึงธรรมดา การดึงเบรกมือนะคะตอนก่อนเอาลงตอนเอาลงเราควรกดตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาลง มันจะได้นะคะ แต่ตอนดึงขึ้นให้เราดึงขึ้นเลย ไม่ต้องไปกดนะคะ การใส่เกียร์ การใส่เบรกมือที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้าง ในส่วนของเบาะตัวนี้นะคะ ก็ออกแบบมาได้สวยค่ะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำสลับกับสีแดงนะคะ ซึ่งก็ออกแบบมาได้ ก็คือแดงไม่ใช่แดงเรียบไปเลยเนาะแดงตัดดำตัวนี้ มองไปแล้วคล้ายๆตาข่ายนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตะเข็บขอบของเบาะก็จะเป็นตะเข็บด้ายแดงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังก็เช่นกันนะคะ ลูกค้า เบาะผ้าสี ดำสลับแดงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสายเบลต์ให้ด้วยนะคะ คาดเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะ ในส่วนนี้ ก็กว้างพอสมควรค่ะ ในส่วนของด้านหลัง สามารถบรรจุได้ 3-4 คนเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าจะใหม่เดิมแค่ไหน โอเคค่ะไป ก็ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้ารู้สึกว่าจะเป็นหน้าเดิมเครื่องเดิมหมดเลยนะคะคันนี้ น็อตน่าจะยังไม่ได้ขยับแหละเพราะดูจากมาร์ค ยังมีสีแต้มจากโรงงานมาอยู่เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ ถ้าว่ามีการขยับสีที่แต้มไว้จะหายไปนะคะ คานก็คานเดิมนะคะ ในส่วนนี้ เม็ดอาร์ตก็ยังอยู่นะคะ ทั้งคานด้านหน้าแล้วก็ฝากระโปรงด้านบน เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนเราก็ยังอยู่ตัวนี้ แผ่นกันความร้อนก็ช่วยระบายความร้อนนะคะ ก็เครื่องเดิมนะคะตัวนี้ พวกของเหลวต่างๆ ตัวนี้ก็เช่นเคยค่ะ เราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องตัวนี้เราดูแลให้นะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ คันนี้ก็อาจจะถูกใจ กับลูกค้าหลายๆคนนะคะที่ลดราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ ในส่วนนี้เอกสารเราไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าถ้าอยากทราบรายละเอียดก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย หรือทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกทัก inbox ก็เข้ามาได้ที่บริษัทเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็ทดลองขับฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจเราไว้ด้วยนะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ลูกค้าหากอยากได้รถไว้ใช้งาน รถสวย รถดีคุ้มค่าคุ้มราคาก็ ให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินรถก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย